สวัสดีครับผมบอลครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่จะเป็น
ครับ
Reaction กับอ่าเป็นเพลงเป็นเพลง cover นะครับผมก็เป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษ
อ่าฮะ
ครับ
ใช่
จากทางค่าย Love Is นะครับผมกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าชวนน้องมาร้องเพลง
มาร้องเพลง
ครับ
ก็แบบว่าโหแบบว่ามีการเชิญชวน
ชวนศิลปินอ่า
ศิลปินมากมาย
มากันแบบเยอะมากมายเลย
มาร้อง cover เพลงในแบบฉบับของตัวเอง
ครับ
ใช่ แต่วันนี้เราก็จะขออนุญาตเลือก
ใช่
สอง ศิลปินที่คุณแม่กิฟต์
อ่า
request มาหนักๆเลย
ใช่ อ่า
ต้องบอกว่าท่านท่านพ่อ
ก็คือ
request มา
ใช่ท่านพ่อ request มา
ท่านพ่อ request มาแล้วน้องกิฟคุณน้องกิฟก็เลยปฏิเสธไม่ได้
ใช่
<laughs> นะครับ กับน้องคอปเตอร์แล้วก็น้องคิมอนจากวง
อ่า
SBFIVE นั่นเองนะ ซึ่งคอปเตอร์นี่ก็คือจะ cover เพลงคลั่งรัก
ครับ
อือหือ
ซึ่งเป็น original by น้องเฟิร์สอนุวัฒน์นั่นเองเนาะ
อนุวัฒน์ครับ
อือหือ
ส่วนคิมอนนี่ก็จะ cover เพลงหมายความว่าอะไร
หมายความว่าอะไร ใช่
ซึ่งเป็น original by by วงมีน
ครับ
โอ้ทั้งสองเพลงก็เป็นเป็นเพลงที่แบบว่าดังนะ
ครับ
ใช่
ติดหูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูเดี๋ยวเราไปดูเพลงแรกกันก่อนกับเพลงคลั่งรักจากน้องคอปเตอร์กันก่อนนะครับผม
ชวนน้อง
ชวนน้อง
มาร้อง
มาร้องเพลง
มาร้องเพลง
เพลง X Copter
X Copter SBFIVE
Love is Entertainment
Presents
ชอบแสงแบบข้างบนกับนี่เนาะ
สวยเนาะ
ไม่เป็นแสงเหมือนเหมือนธรรมชาติปะข้างบนอะ
อืม
โอ้เปลี่ยนไฟ
โอ้
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ค่อยๆมาละ
ค่อยๆมา
แค่เพียง
ค่อยๆมาคือตัวเองนะ
ใช่
จริง
ใช่จ้าใจไม่ค่อยดีเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
คุณน่ารักไป
โอเค
เนื้อเสียงคอปเตอร์มีความคล้ายน้องเฟิร์สเหมือนกันนะ
เสียงแบบนุ่มๆปะอืม
นุ่ม
เสียงใสๆ
ๆใสๆ
แหมหล่อจริงๆ
หล่อจริงๆ
หล่อจริงๆเลยโอ้
เลยเฮ้ย
อื้อหือ
โอ้ย
เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี คุณน่ารักมากแค่คุณยิ้มทีไร
เออเออคิดท่าแล้วนะ
เออเออเออ มันว่างอะเนาะ
มันว่าไง
เอา
ผมมีแรปด้วย
เออต้องแรปคอปเตอร์ต้องแรป
โหยชุดนี้หล่อมาก
คุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงจนแทบบ้าและยังไม่เข้าใจว่ารอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ
สีนี้เท่ดิ
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที
โอ้สว่างขึ้นมาเลย
ใจไม่ค่อยดี คุณน่ารักมากแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหว
มีหลาย character อะ
ไม่ค่อยดี น่ารักสักวันจะได้ไหม
เอ้
โอ้ย
โอ้โหดอกไม้
ย
โอ้โห
จะเข้าปากไปลูก
น่ารักสักวันจะได้ไหม
คลั่งรักไง
ข้างรัก
คลั่งรัก
เขาแบบเขาทำอะไรให้เราเราก็ยอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 น่ารักน่ารัก <laughs> เอ้ย
น่ารักเอา standee มาตั้ง
เออเดี๋ยวตั้ง
อื้อหือ
โอ้ยน่ารักอ่ะแล้วแบบเป็นความคลั่งรักไง
น่ารักมาก
ครับ
เออ
ไอ้บอกว่าเมื่อเมื่อแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรแบบใจ
ก็วันไหว
ก็หวั่นไหวทุกที
ก็จะแบบหวั่นไหว
ก็จะแบบว่าในวีก็จะมีหลายๆ
อ่า
เออ
character แบบว่า
ใช่
character
เป็นเหมือนวิธีจะบอกรักอย่างเช่นเล่น
เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เล่นเล่นกีตาร์เล่นสเก็ตบอร์ดให้
กีตาร์ อะไรอย่างงี้อ่ะให้ดอกไม
เออ
ดอกไม้
เอ
้
อ
เอออะไรอย่างงี้
หลากหลายวิธีจริงๆ
เออ
ใช่
แล้วแบบโหน้องคอปเตอร์คือน่ารักมากชอบ look ที่แบบว่า look ที่ใส่เสื้อแบบที่สีแดงยาวๆอ่ะที่แบบเซ็
อ่าอ่าอ่า
ฝากฝากแปะไอ
ตผมอะ
ใช่
จีร้านเสื้อผ้าให้กิบได้
เออ
<laughs> ชอบชอบเสื้อตัว
อยากเดี๋ยว
ชอบ
นั้น
เดี๋ยวเผื่อไปซื้อเสื้อผ้าตามนะคะ
เออจริงเสื้อสวยเนาะแล้วก็แบบน้องคอปเตอร์คือหล่อมาก
อืม หล่อมากหล่อจริง
แล้วร้องเพลงนี้คือร้องดีมากอย่างที่เราบอกว่าเนื้อเสียงเขามีความคล้ายๆน้องเฟิ
ความใส
อ่าความ
ร์สความ
ด้วย
สไตล์ใสๆหวานๆใช่
ใสอ่ะ แล้วเวลาร้องแล้วมันเข้ากับเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันยิ่งเพิ่มทวีคูณความน่ารักเข้าไปอีก
อืม อืม
อ่า
ทั้งแบบว่าตัว เอ็ม วี เอยอะไรเอยแบบดีอ่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยก็แบบว่าอ่าทำออกมาได้เข้ากับ character ของคอ
อืมใช่
ใช่เหมาะกับคอปเตอร์
ปเตอร์อะไรเงี้ย
แล้วก็มีการใส่ท่อนแรปไป
มากๆจริงๆเออ
อืม
ให้เข้ากับน้องคอปเตอร์ใช่
เพราะว่าตอนคอปเตอร์อยู่ เอ็น บี ไฟ ก็เป็นคนแรปเหมือนกัน
เป็น part แรปใช่
โห แต่ว่า part ร้องก็คือร้องดีมากเลยนะ
อ่ะฮะ
อืม
แบบว่าถ้าถ้าบอกว่าเป็นแค่ตัวแรปเฉยๆก็แบบแทบจะไม่เชื่อว่าแบบว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเอาเสียงดีมากๆเลยนะครับโอเคก็อันนั้นก็คือจบไปแล้วของตัวที่เป็นทางฝั่งการ
ใช่ น้องเสียงดี
cover ของเพลงของน้องคอปเตอร์นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาฟังอีกคนนึง
อืมฮึ
กับคิมมอนกับคิมมอนก็คือจะ
ครับ
cover เพลงหมายความว่าอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่า
X Kimon
อืม ยักคิ้วหลิ่วตา <laughs> สดใสเหมือนกันเลย อันนี้รู้สึกว่าจะมีความกวน
เออมีความกวนความขี้เล่นความขี้เล่น
ตามแบบสไตล์ของคิมอนด้วย อ่ะขอบคุณยังเพลง
คุณละ
ดนตรีเหมือนแบบฉันเล่นเกมมาริโออยู่อะ
อ่าพวกเป็นแบบว่าไอแปดบิตเออใช่
เออแปดบิตอะ
โอ้ยชุดนี้หล่อ
แล้วจะให้มองอะไร ก็ต้องมองหน้าคิมอนอยู่แล้ว แหมคิออนคิออน
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่
เนาะดนตรีมันแปดบิตนะ
อืม
น่ารักดี
มีความเป็นเกมอ่ะเออเกมแปดบิต
น่ารักเออ ก็บอกเขาเขาว่าเป็นเกมเมอร์เหมือนกัน
ใช่
อุ้ย
อืม
ลุคนี้หล่อมาก
บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวว่ารักที่มี มันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดเอาเอง
สดใสมาก
เธอรู้ไหมท่าทีของเธอตอนฉันไหวหวั่น และสับสนเหลือเกินฉันไม่รู้และคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจ
อุ้ย ชอบเสื้อจังเลยน่ารัก
เฮ้ย
ยังคงไม่ชัดเจ
ทูที่ อ่านี่หลากหลายสไตล์นะโอ้ยดูดูดิ
ฉันชอบลุคนั้น
โอ้ยเลื้อยเก่งจังเลยพ่อ อืมชอบลุคนี้
อันนี้จะแบบดุๆหน่อย
หล่อเท่เออ
เออเป็นเวฟเออเป็นเวฟหน่อยเออ
เออ เอาสิเออหรือ
เป็นตับ
<laughs>
<laughs> ร้องไห้ร้องไห้
ยังแบบไม่แน่ใจไงไม่รู้แล้วว่า
อืม
เพลงมันเป็นมูเศร้าไม่ใช่เหรอวะ
ยังไง เออ จริง
อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์เร็วมาก
อันนี้แบบว่าเหมือนงอนไม่จริงอ่ะ
เออ
<laughs> หลายชุดอยู่เนี่ย
อืมชุดเยอะมาก
เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No No no
เออ ว้าว
เอ้
เออ
เอ
ย
ปิ้ว
ยาคิ้วเหลียวตายอีกแล้ว
อ
อันนี้เพิ่งจะรู้ว่าซันนี่ของพี่จี๊บ
ครับสวัสดีครับ
ผู้บริหารนะครับของจากเลิฟอิสเอง
เดี๋ยวเธอเธอจะเอาเขามาทำกีตาร์ไม่ได้
<laughs> เอาไปกีตกีตาร์เลยเหรอ อืม
อืม
อืม อืม
หมายความว่าอะไรจ๊ะ
อื ม
หมายความว่าเลื้อยเก่ง
แล้ว แล้วคืออะไร เพลงเศร้าไม่ใช่เหรอ
ใช่เพลงเป็นมูดเศร้าแต่ร้องด้วยความสดใสมาก
เออ แล้วแบบมีสองอารมณ์ด้วย สวิตช์อารมณ์แบบแบบไม่ทันเลยทีนี้
ก็คือการเอามาทำใหม่ไงเป็น cover ใน
ทำไม
อืม
เป็น
ใน
ในแบบของ
ของ
ในแนว
คิมอน
คิมอน
อ่าประมาณ
ใช่
เออจะให้คิมอนมาเศร้าอย่างเดียวมันไม่ได้
นั้น
อ่า
คิมอนมาทั้งทีมันต้อง
กวนๆนิดๆ
<laughs> เนาะ
กลัวๆ
ขี้
กวนๆ
มีความน่ารัก
เล่น
หน่อยๆ
เออขี้เล่น
หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออยักคิ้วหลิ่วตาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบดนตรีเนาะ ที่บอกคือมีความแปดบิต
อืม อ่าเป็นเกมแปดบิต
อืม
เออมันทำ
เกมสมัยก่อน
มันบอก character เขานะ เพราะว่าเขาเป็นเกมเมอร์
ใช่ อ่า
เขาชอบเล่นเกมมาก
ใช่
อย่างที่เราเราแบบรู้ๆกันนะครับ คือเหมาะมากจริงๆ
พอมาเป็น character เนี้ยแล้วเพลงมันก็เลยแบบดูแบบ
ดูน่ารักไป
สดใสเลยเนาะ
น่ารักไปเลยเออ
เลยใช่
ดูเหมือนแบบว่า เธออ่ะ เธอเธอกับเราเป็น
เออเหมือนงอนอ่ะเหมือน
เอองอน
อะไรกัน
งอนอ่ะ
นะเธองอนอ่ะ
นะแบบมันงอนแบบ
เออ
มันน่ารักน่ารักอ่ะ
หมายความ มันหมายความว่าไงอะเธออะ
เออสรุปเราสอง
เออ
อะไรอะ
คนอ่ะเป็นอะไรกันน่ะอะไรเงี้ย
เออเราอยากรู้บอกเราได้
อืม
เออ
เปล่าอะไรเงี้ย เหมือนเป็นการแบบออดอ้อนน่ะ
อืม ออนเออออน
อ่อนๆอะไรเงี้ย
เออ น่ารัก เป็นการตีความหมาย
น่ารัก
รักมาก
เพลงไปอีกแบบหนึ่งที่ดีเพราะว่าด้วยความจริงเนื้อเพลงมันเศร้านะ
อืม อ่าฮะ
อ่า
เหมือนเป็นความสับสนในใจว่าไม่รู้ว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยคือแบบตีความว่า เออ มันน่ารักอ่ะ
เหมือนงอนงอนแล้วก็
มันงอน
งอนงอนงองอ
เราก็เลยแบบว่าอยากจะไปง้อจะไปอ้อนเออให้เขาบอกเรา
เออ
ใช่
อะไรอย่างงี้เออ
เออแบบน่ารักจริงๆแล้วก็ทั้งสองคนก็อย่างที่ทั้งคอปเตอร์แล้วก็คิมมอนก็คือตอนหลังเราจะ
ใช่ อือหือ
end credit ก็จะแบบคู่กับแซนดี้พี่จี
ใช
ครับ
่
ก็เป็นผู้บริหารของ Love Is ก็แบบเหมือนขอบคุณที่
ครับ
อืม
แบบอ่า
ชวนมาร้อง
ชวนน้องมาร้อง
ชวนน้องๆมาร้องเพลงด้วยกัน
เพลงใช่
เพลงอ่า
แต่แต่ฝั่งของคิมมอนนี่คือแบบว่า <laughs> ดีดเป็นกีตาร์เลยนะ
เป็นกีตาร์
<laughs> ก็นั่นแหละสไตล์ของเขา
ใช่
ซึ่งแบบเออดีเป็นตอนนี้เป็นสองเพลงที่แบบว่าคนละก็สไตล์คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อืมอืมอืม
น่ารักแต่ว่าของคิมมอนเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบกวน
น่ารัก กวนมากกว่า
อ่ากวนๆขี้
ๆ
เออ
เล่น
มากกว่าที่แต่แบบดีทั้งสองเพลงเลย
มีความกวนมากกว่า
อืม
ใช่
น่ารักจริงๆนะ
นะ
ครับ
ครับ โอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับอา Reaction ทั้งสองเพลงเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงคลั่งรัก
ฮะ
จากน้องคอปเตอร์เนาะแล้วก็เพลงอ่าหมายความว่าอะไรจากคิมมอนนะครับผมก็หวังว่าทุกคน
ครับ
enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ